จ้า ขอบคุณค่ะ
ไม่แพงนะยาย ที่นู่น
35 บาท เดี๋ยว 10 บาท จ้ะ วันนี้มีแกงเทโพหมูสามชั้น แกงส้มกุ้ง แล้วก็แกงหอย แมงภู่ เครื่องแกงแรด แกงเผ็ด
กี่วันเลยใช่มันบาทนี้
55 บาท ห่อหมก นมผงไม่มีวันนี้ มะเขือยาว
โลนึง
จ้ะ
น้ำมันมาก ไม่ ไม่กว่านะ อย่าเอามา
90
90 บาทเลย
จ้า
เอาห่อหมกกันนะ
จ้า ขอบคุณค่ะ กินอะไรดี ขนมจีบก็มี ไม้ละ 5 บาท อันนั้น 25 บาท หนังไก่ไม่มีวันนี้ ลูกชิ้น 20 สาคูไส้หมูก็มี อันนั้น 25 70 ค่ะ
เข้ามา
จ้า สวัสดีจ้า
ไปให้แม่เหรอ นี่หยังล่ะ เด็กน้อยไปโรงเรียนเนาะ ปลาทูเข่งเท่าไหร่น่ะ
55 บาท
อันนี้เป็นมะหมี่แห้ง
จ้า ไม่ เป็นน้ำ มีน้ำอยู่ กินน้ำก็ได้ กินแห้งก็ได้
กับข้าวมีอะไรมั่ง
ข้าวมีปลานิล มีปลาทู มีปลาจาระเม็ด
เอาปลาทูให้หลานดีกว่านะ ปลาทูนะ
ปลาทูนี่นะ
ปลานิล
อันนี้มัน
ต้มไว้
ปลาเครื่องนะ
อันนี้ลูกเล็ก
เดี๋ยวแต่คนธรรมดา หมูธรรมดาก็ตัวใหญ่นะ
อันนี้ 80 นมสองอย่าง